เดี๋ยววันนี้นะคะ เก๋ก็กำลังว่าเดี๋ยวจะออกไปส่งของเนาะแล้วก็ก่อนออกไปข้างนอกนะคะ เก๋ก็อยากจะมาชงเชคกินก่อนนะคะตัวนี้คือรวมทุกสิ่งนะคะ ที่เก๋พูดเลยนะ ทั้งโปรตีนสูงนะคะ วิตามินเกลือแร่ครบมากๆ แล้วก็สิ่งสำคัญคือไม่มีไขมัน วันนี้จะมาชงให้นะคะ เป็นสูตรง่ายๆ ที่เก๋กินทุกวันเลยนะคะ แก้วนี้จะได้โปรตีนสูงถึง ยี่สิบห้า กรัมเลยนะคะ ทุกคนอ่ะ ง่ายๆเลยเราก็ใส่เชคไปนะคะสองช้อนนะคะสองช้อนเลยนะนี่ขออนุญาตใส่หมดเลยนะ เพราะว่ามันเหลือนิดเดียว ปกติอ่ะคือเราจะต้องกินน้ำชงทุกวันนะคะ แต่พอตั้งแต่เก๋มาเข้าโปรแกรมอ่ะเก๋กินเชคแล้วเก๋รู้สึกว่าเฮ้ยรสชาติมันดีทดแทนน้ำชงที่เราติดได้เลยอ่ะเอออ่ะตัวนี้นะคะเป็นตัวโปรตีนกาแฟนะคะ ที่บอกเลยสำหรับสายคาเฟอีน สายคาเฟ่และทั้งทั้งหลายแหล่นะคะ ถ้าสมมุติอยากจะกินกาแฟให้ได้โปรตีนด้วย เก๋แนะนำเอาตัวโปรตีนกาแฟไปทานนะคะ มีให้เลือกสองรสนะ ก็คือตัวมอคค่านะคะ แล้วก็เออลาเต้นะใส่ไปเนี่ยคือสองช้อนเนี่ยจะได้โปรตีนสิบห้ากรัมเลยนะคะ แค่นี้แล้วก็เขย่าเขย่าเขย่าแค่นี้เองนะคะ มันก็จะได้แบบสารอาหารที่ครบถ้วนมากๆนะอ่า